เดี๋ยวตีด้วยกระโถนโค้ชสวินดอนโยนบาปให้ผี ชี้ทำฟอร์มตก อัปเดตทุกกระแสแชร์ข่าวสุดปัง คุยลูกหนังกับแขม แจมไปด้วยกัน สนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับ งานนี้อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมต้องเข้าแล้วกับคำให้การเพี้ยนๆของเอียนฮอลโลเวย์ผู้จัดการทีมสวินดอนทาวน์สโมสรในลีกทูอังกฤษ ที่ออกมาชี้ว่าสาเหตุที่ฟอร์มของทีมย่ำแย่ มีที่มาจากการที่สนามซ้อมของพวกเขา มีผีสิงสถิตอยู่ และกำลังโดนคำสาปจากสิ่งลี้ลับเหล่านั้น สวินดอนอยู่ในสถานการณ์สุ่มเสี่ยงตกชั้นหลังชนะในลีกเพียงเกมเดียวจาก สิบ เกมหลังสุด แถมยังไม่ชนะมาแล้ว ห้า เกมติดต่อกัน นอกจากนี้หากนับเฉพาะเกมในบ้าน พวกเขาไร้ชัยมาแล้ว สี่ เกมติดต่อกัน หล่นไปอยู่อันดับที่ ยี่สิบสอง มีเพียง สิบสาม คะแนนจากการลงสนาม สิบหก เกม อยู่เหนือโซนตกชั้นเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้น โดยนอกจากฟอร์มย่ำแย่แล้ว พวกเขายังเจอกับปัญหาใหญ่ เพราะออลลี่ค้าง กัปตันทีมได้รับบาดเจ็บ เอ็นข้อเท้าฉีกขาดระหว่างซ้อมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งฮอลโลเวย์เชื่อว่าที่ทีมต้องเป็นแบบนี้ เพราะมีสิ่งลี้ลับเกิดขึ้นในสนามซ้อม เนื่องจาก training ground ของพวกเขาตั้งอยู่ใกล้กับสุสานโบราณ เอียนฮอลโลเวย์กล่าวกับ บี บี ซี Radio ในเวอร์ชั่น The Shock ถึงเรื่องเฮี้ยนๆที่เกิดขึ้นว่า มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น โอลิเวอร์คลาร์กได้รับบาดเจ็บ เอ็นข้อเท้าฉีก ระหว่างซ้อมเมื่อสัปดาห์ก่อน มีสุสานอยู่ที่ไหนสักแห่งใกล้ๆนี้ ผมไม่ได้ล้อเล่นนะครับ ผมคิดว่าสนามฝึกซ้อมของเราน่าจะอยู่ใกล้กับสุสานโบราณมากเกินไป ผมจะให้คนมาทำพิธีปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปจากสนามของเรา และจะขอให้ภรรยาของผมไปจัดการขอโทษพวกดวงวิญญาณเหล่านั้น และหวังว่าเราคงจะโชคดีขึ้นมาบ้าง อย่างไรก็ตามแม้จะเจอกับเรื่องลี้ลับชวนขนหัวลุก แต่ฮอลโลเวย์ยืนยันว่าจะไม่ทำอะไรที่ระห่ำเหมือนกับแบร์รี่ไฟ อดีตกุนซือเบอร์มิงแฮมซิตี้ที่ก่อวีรกรรมเยี่ยวใส่มุมธงทั้ง สี่ มุม ณสนามเซนต์แอนดรูเพื่อเป็นการแก้เคล็ดและปัดเป่าดวงวิญญาณร้ายในการคุกคามสโมสร สำหรับกุนซือวัย หกสิบเอ็ด ปี ซึ่งผ่านการคุมทีมมาแล้วมากมาย อาทิเช่นเลสเตอร์ซิตี้ คริสตัลพาเลซและควีนส์พาร์คเรนเจอร์ เพิ่งจะเข้ามารับงานคุมทีมสวินดอนเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา และทำหน้าที่คุมทีมไปแล้ว สี่ เกม ชนะ สอง เกม เสมอและแพ้อย่างละ หนึ่ง เกม ขณะที่โปรแกรมนัดต่อไปของสวินดอนจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมอันดับสุดท้ายอย่างมอร์แคมป์ โดยจะคิกออฟกันในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ อัปเดตข่าวสารในแวดวงลูกหนังในช่องคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวันนะครับ ฝากกดหัวใจและกด Subscribe ช่องคุยลูกหนังกับแขม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ครับ ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี และสนุกกับฟุตบอลทุกวันนะครับ สวัสดีครับ